สวัสดีครับนี่คือบรรยากาศ ถนน บายพาสภูเก็ตช่วงนี้ ขนาดตอนเช้าตอนนี้ก็7 โมงกว่า รถยังน้อยครับ วันนี้ก็มาทำงานเป็นวันที่3ก็โล่งใจไปหน่อยที่ได้มีงานทำประจำ ที่ข้างหน้านี้คือเจมส์แกลเลอรี่ ที่เมื่อก่อน เป็นร้านขายเพชรที่ต้อนรับแขกชาวต่างชาติ ไม่ว่าจีนฝรั่ง ที่มาช้อปปิ้ง อัญมณี ที่ล้ำค่าทั้งหลาย แต่ตอนนี้เงียบสงบ แต่ตอนนี้กำลังปรับปรุงถนน สายรองเพื่อเพิ่มเลน ช่วงต่อไปของภูเก็ตจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกเยอะแยะหลังจากโควิด -19 หายไป ก็ขอภาวนาให้โควิด -19 หายไปจากภูเก็ตและประเทศไทยด้วยเถิด และหวังว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับคืนมาสู่ภาวะปกติ ได้ทำหากินกัน ตอนนี้รถก็ยังโล่งนะครับขนาด7 โมงกว่า ในถนนบายพาสภูเก็ต ผมจะปล่อยคลิปออกมาเรื่อยๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับจากกับผม ทวีป ทวีป